สวัสดีพี่น้องทุกสุผู้สุคนเนาะครับ มื้อนี้ก็กินข้าวแลงนำกันนะครับ อยู่ที่บ้าน อ่าพ่อแล้วก็หรือบ้านพี่เสเนาะครับ อยู่อยุธยาบางปะอินครับพี่น้องบางปะอินนะครับ อ่ะไปติดตามเบิ่งเนาะว่ามีอาหารเมนูอีหยังหลาย
ลาบงัวนี่มีลาบงัวลาบงัว
เมนูอีหยังแหน่ เอ้าเหรอโอ
นี่นี่ลาบ้งัวนี่ลาบงัว
ยมักเลยมักเลย
ใส่ใส่ใส่มือ
พอใหญ่นนท์มักเลยนะลาบงัวนี่
ล้างยัง จ้ากินข้าวแซ่บมื้อนี้ซุปหน่อไม้บ้านเฮาแซ่บอีหลีเพื่อ
อ่ะ อะปาดหน่อไม้ซุป
อืมสุดยอด
นะครับนี่ครับ
มาเด้อมาเด้อสุกู
มาแล้วค่ะมาแล้ว
นี่อาหาร
สุคนเด้
ค่ะ
นี่ครับอาหารเมนู
อ เชฟจากเท่าไหร่นะน้องบัวลำพูเหรอ
นะครับ
น้ำบัวลำพู
เออ อาหารบ้านๆนะครับ ไปอยู่ไสก็แล้วแต่
แซ่บเด้อพี่น้องนั่นแซ่บแซ่บ
อืมครับครับอ่ะ เชิญครับพี่เส
อ่าครับครับก็กินต้องกับตากล้อง
ตากล้องตากล้องกินที่หลัง
มาแล้วจ้า
ตากล้องล่างถ้วยเอา
ว่าถวยติ
บ่ได้ตายเนี่ย
อืม
เฮ้
ดิ้นให้ตะป้อม
มามามาปลาสดก็มีปลาทอดก็มี
มาเด้อค่ะจะกินอยู่หันเด้อ เอาข้าวงูเลย
บัวลิ้น ลิ้นให้ตะป้อมไปเลยเมนลิ้นให้นาง
ผู้ใดบ่กินหำไข่เด้อตัวแรง
ฮะ
หือ
หืมคือว่าสั่น
กินหยังกินหยังครับอ่ะ
เขา
โอ้แล้วบัก
บ่กินเขา
อ๋อ
แตงโมเพี่ย
เขาบ่
อืม
เขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินก่อนเดี๋ยวย้อนไข่ยันไข่
ผู้ใดบ่กินหำไข่เด้อ
อืม
เออย่านใครได้ไป
หำไข่เด้อสิบ่
กินแล้ว
กินเขา ขนมจีน
นี่ครับเป็นเป็น
วิถีชาวบ้านเด้อ
บ้านๆนะครับเป็นวิถีบ้านๆเลยครับ
วิถีชาวบ้าน
ถึงถึงที่อยู่ภาคกลางก็จริงนะครับ นะ
เด้อ โอ้
ผมก็หนึ่งหนึ่งในนั้นนะครับที่อยู่
ประธานเล่นที่
อยู่หอเนี่ยเป็นเป็นหอของอ่าอาจารย์วรรณ์แล้วก็พี่เสเนาะครับ
ประธานนางได้บ่เนี่ย
ก็ได้รับความไว้วางใจแล้วครับ
มาเด้อค่ะมาเด้อค่ะ
เพิ่นเพิ่นเป็นกันเองนะครับ เพิ่นก็เป็นคนทางอีสานมันคือกัน
ยังไม่หมดอีกเหรอ
เอ้าทำไม
โอ้ยมักคักหมกทอดใช้สดทอดปลาร้าน่ะ
นี่นี่นี่ทอดปลาร้าค่ะต้นเครื่องค่ะ
เอ๊ะมากินกันได้มะนาว
โอ้ยครับครับครับเอา
ทอดใบมะกรูดทอดแซ่บค่ะ
เดี๋ยวผมเอาช็อตสุดท้ายดีกว่า
ให้มะนาวกินคนละครึ่งเลย
นะ
กินคนละครึ่งเลยเลย
กินไปแล้วละขวดหนึ่ง
แม่แนมไปแป้งอยู่ดังแมบคักแม่
แล้วนี่ขวดที่สอง
หลายจริงๆเลย
กองอยู่ดังเบิดเป็น
อุ้ย
ทำไมอ่ะ
เบิ่งแป้งอยู่ดังมัน
ไหนเหลือ หืม
เฮ็ดบาปลูกกูแดก
อืม
ว่าแล้วมันขึ้นเป็น รอพี่ลมนี่เอง
น
ตายมือ
ตอน
ะ
ท้องเลย
เช้าอ่ะ
คือเสียงแมวห้องแท้เนาะบัดนี้เสียงแมวห้องเมาแท้เนาะ
โอ้ยแซ่บบักคักซุปน้ำไหมอ่ะ
แต่มีทั่วกับสิใส่อีกว่าถุงบอกด้วย
อืมแซ่บ
นี่แหละครับ แต่ละมื้อ
มืออื่นเฮ็ดอีกเด้อ
มาจากไหน
แต่ละมื้อ ก็บ่แม่นเฉพาะมื้อนี้นะครับ
เอ้า
สมสมถาโดนอยืนปะ
ที่
สมทาโดนอยู่
ที่หอนี่ก็คือ
มาจากไหน
ก็ศูนย์แล้วตอนนี้หายศูนย์แล้วตอนแรก
มาจากไหน
จะต้องมีกิจ
ศูนย์อยู่
พาเข้าไป
อ่าเขาเอิ้น
แกงป่าดีว่ะ
เอามาแบบนี้แดง
กิจการหรือว่ากิจกรรมประมาณนี้
ตอนแรกศูนย์อยู่
เอาเลยมีกิน
การกินข้าว
ตอนนี้บ่ศูนย์แล้ว
ขอแรง
ปลาแห้งอ่ะ
ข้าวแลง
ปลาย่าง
ขอแรง
ข้าวเช้าคือกันครับ
อืม
อ่า
มันจะล้มแกงปลาย่าง
จะเป็นแบบนี้ใน
ก็ใส่ปลาย่างใส่เหมือนแกงป่าแล้ว
มันหอมถั่วงาเนาะ
ถามนิดนึงว่าตอนนี้หอเฮายังว่างบ่
อืมว่างอยู่ของนึง
อ๋อว่างห้องนึงเนาะ
ครับ
นี่อะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิสิบอก
เนี่ย
โปรโมท
โปรโมทไปอ่าเดี๋ยวผมสิ
เอาหัว
ผมสิลงไว้ในใต้คลิปนะครับ
หรือพอแล้ว
หอนี่หอพี่เสหอเอ้ยหอพี่เสหออาจารย์วรรณ์เนาะครับพี่น้อง
สามสาม
เดี๋ยวที่เขาไปกดแรกกดใช้
คนอีสานนะครับคนอีสานบ้านเฮา
กดไลค์
เป็นกันเองเลยครับ
ยูทูบ
มาเด้อค่ะมาเด้อค่ะกินข้าวน้ำกันค่ะ
ว่าอ่าน้องอาจารย์อาจารย์แล้วคนเสียงดังเนาะ
มาทำอะไรกันนะอ้วนโอ้เปิด YouTube กัน
ที่นั่งเมื่อนั้นเลย
อืม อาจารย์แล้วคนเสียงดัง
หลายจริงๆ
อันเจ้าของหอกินข้าวไงกระมูค่ะ
อะ <laughs>
เป็นตัวอย่างที่ดี
โอ้ถ้าดังขึ้นมาทำไงนะเนี่ยถ้าเขามาตามที่โหเลย
นี่ประธาน
ฮะ
ประธานประธานนั่งอยู่
โอ้เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เอ้าน้องละ
แซ่บทุกอย่างเลยค่ะ ลูกหลานได้กินค่ะ
คือบ่มากิน
แต่สดๆอยู่
มาแม่น่ะมากินน้ำเพิ่นน่ะ
ไลฟ์สดไลฟ์สด
หนูท้องบ่ค่อยดีหนู
ห่วย บ่อันนี้นี่คือ
อ๋อนี่
ถ้าไลฟ์สดก็ถามว่าไลฟ์สดบ่บ่แม่นครับก็คือเป็น
ท้องไม่ดีทุกวันเลยเนาะ
จ้า
เป็นออก YouTube
ต้องมาตัดต่อยซึ่ง
จ้ะ
เอายัง
ใส่
ไลฟ์สดคือออกอา
ตะกร้องเอายัง่
เอาเลย
Facebook
อืม
แต่ผมบ่บ่บ่เอาแบบนั้นคือเอา
อันนี้ก็
แล้ว
อันนี้
ออก YouTube ดี
แต่
ก็ต้องไป
กว่า
ใส่
แล้วแต่เนี่ยร้อน
อย่างก็คือ background ถึงเศร้า
ฮะ
อันนี้ก็ไป
ดิ
อ่าจ้ะ
เป็นอย่างฮ้อน่
เอ่อแต
เอาจากพวกว่า
ผมก็ต้องปรับปรุงไปอีกนะครับ เดี๋ยวผมก็อันตรงนี้ผมก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆที่ว่าผม
ของมันว่าเนี่ย เฟซเข้าไปเมื่อไหร่
ท่านใดที่เข้าไปติดตามที่ว่าผมยังบ่บ่ทันได้
แต่โควิด
ปรับปรุงช่องประมาณนี้
โควิดไม่ลงคออย่างเงี้ย
นะครับ
เต็มเต็มได้แม่พี่
มันลาดลงไปเลย
อันนี้อันนี้คือชมหน้าเฮียใหญ่นะครับเฮียตีเฮียตี
พวกนี้มันมาความเย็นพวกเนี้ย
<laughs> พี่ใหญ่พี่เสพี่เสครับเจ้าของหอ
โควิดมันมาความเย็น
เจอกันกันนะครับเด้อ
รอรอเด้รอเด้
ถ้ากินในแดดเนี่ยกิน
ล่ำล่ำกับมวนพร้อมละ
ไอ้นี่มันหักไปไหน
ล่ำก่อนใดไอ้พี่เส
นี่เดี๋ยว
ก่อนใดที่มักสมจิตน่ะไอ้
ก่อนที่ก่อนที่ลุงสอนให้ละ
มนมน แมนมนแคน
สอนว่างไง
เออมนต์แคนน่ะล่ำก่อนใด
มนแคน
นี่ยังอ่ะ
อหย่างโอ้
อ่ามีน้องพี่บ่แค่หรือโอ้ยไอ้นั่นมันสาธิต
ไอ้จนทนได้บ่วะ
โอ้ไอ้จนเท่าไหร่บ่โอ้ครับ
กันทนไปได้เด้อย่าลำบาก
เออ
แม่นนี่
บ่ทนห่วงเด้อจนแม่
ห้อย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทนบ่ได้บ่อาจารย์
บ่บ่บ่
เช้าเขาไปขาย
ทนไม่ได้ดอกจน
ทนไปได้ย่านย่านลำบากนะ
ทนไม่ได้
โอ้ครับ
ลุง
ต้มเล็กๆกันนะสองโลห้าสิบเมื่อเช้าของมาขาย
อืมครับ
ไอ้จนทนได้อยู่ไอ้น้อยทนบ่ได้หรอก
ลังละร้อยสามสิบ ลังละร้อยสาม
อีหยังของล่ะ
นะ
ไอ้จนทนได้อยู่ครับไอ้น้อยทนบ่ได้หรอก
เจ็ด
โอ้น้อยทนบ่ได้ ก็ต้องไปหาฝรั่งที่บัดนี้
เนี่ย
เว้าเล่นเว้าเล่นพี่น้องเนาะตลกโขบขันไปเล่นเด้อ
ว่าหนูของมวน
พี่น้องนะครับอ่าเพราะว่า
ที่ผมไปขายนะ
YouTube เขาก็ห้ามการ
มันน่าจะได้อยู่เจ็ดโล
มันมีหลายๆอย่างที่ว่าห้าม
ใครทำน้ำยางมา
เอากันเล่นโอ้ยกำลังม่วนกัน
มาจากบ้านเหรอ
มีน้องน้อยอีกละสามเดือนแล้ว
อืม
แอลกอฮอล์จริงวะ
พิเศษ
อืมจ้ะ
โอ้สิได้เขาไปเบิ่งเจ้าของอย่างไรสินะ
เขาสแกนมือ
แกนมือ
ได้จะลองดู
เขาไม่ค่อยมีใคร
เขาอันนั่งเขาไปเบิ่งยัง
ไม่มีอะไรเยอะเลย
ยัง
ยัง
รถจอดเต็ม
เขาไปเบิ่งเด้อ
ใน YouTube
แต่ว่าอันนี้จะเป็นคลิปเป็นกันเองเลยครับพี่น้องเอ่อ
ไม่แวะอะไรเลยไป
ลูกหอเจ้าของหอนะครับเป็นกันเองกินข้าวนำกัน
มาแม่มาแม่
หายากครับพี่น้อง กาเจ้าของหอก็เป็นคนบ้านบ้านบ้านเฮานี่แหละ
กินข้าวเนี่ยมา
หลายค่ะ
คนหน่วย
หลายสัตว์คือเบิดหอเลย
มาเด้อค่ะลาบพวกก็มีทอดปลาแดกก็มีส่วนน้ำใหม่ก็แซ่บ
ฮะ ที่ยัง
ยังไงยังห้อง
แล้วอย่างนี้เราก็ต้องไปโพสต์ไงโพสต์ที่หลัง
น้ำยาน้ำยาขนมจีนไทยนาดก็มีนะคะเด้อ
แม่นบ่ โอ้อยากนำ
กินเขา
<coughs> อยาก อยากนำยาชัยนาทเด้เนาะ
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ
เอามือกล้อง เอามือกล้องเล่นนู่น
แซ่บบ่ครับอาจารย์
เขา
แซ่บค่ะ
โอ้ย
แซ่บค่ะค่ะลงมือแรกกับรถหุ่นกับมันลงยักเทีย
หลายอย่างเดี๋ยวเอาแม่มากิน
สิบ่ลงอยู่บ่แล่นทุกเช้าทุกแลงอยู่
กล้องแจ่มดีวะ
เนี่ยทำข้าวยังเนี่ย
ลงสองขีด
นะ
ลงสองขีดขึ้นเจ็ดขีด
อืม
ได้
เอาเฮาต้องแล่นเรื่อยๆเด้อ
กินข้าวกินข้าว
ต้องแล่นเรื่อยนะครับอ่ะ
มากินข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิเซอร์เวย์ให้เห็นหน้าทุกๆคนเนาะนะครับ
มากินข้าว สวัสดีค่ะ มากินข้าวมากินข้าวยาย
เน็ตบ่
อืมเห็นหน้าทุกคนนะครับ
เห็นไหมเด็กกับข้าว ไหนคะ
นี่คือบ้าน
ว่าหมานปะล่ะ
เฮ้เอิ้นว่าจังไดเนาะ
หมานปะ
ยังไง
โอ้ยได้หลายปะนั่นได้หลายก็แม่ต้องเตรียมตัวนั่นน่ะ
ไอ้เหี้ยร้านไอ้เก่งนู่นร้านที่ไอ้เก่งบอกว่าล้างรถไม่ดีเลยสองร้อยอ่ะ
กินข้าวที่ไหนไง ทุกวันนี้ต่ำเลย
นั่นน่ะ
เก่งไหน
หลานหลายเนาะ
ของกิกนะ
แต่ว่าเขาต้องตามมาแหลก
พี่เขาให้รถไปล้าง
คุณยายบ่น่ะ
ในตลาดเรานะ
อืม
เราล้างแบบนี้เลยล้างแบบ เนี่ยเคลือบเฉยๆ
สวัสดีครับคุณยาย
เหี้ยนู่นสองร้อยไม่รู้เรื่องเลยมันเสียเสียคนเลยก็เอาไปล้าง
พอนนพอนน
พ่อใหญ่นุ่นเด้อนี่เด้อ
แล้วอ่ะ รถหน้าที่มันปิดไง เขาให้ตังค์
คิดฮอดอยู่คือเก่า
พญามดพญานุ่นคนมุกดาหาร
ครับ บ่าวนุ่นคนมุกดาหาร
คนบางบุญ
เอาเพลงมาให้ฟังหน่อย
ปาด เอาเพลงหยังล่ะไอ
จะกินต่อ
เอาเพลงหยังล่ะ
เดี๋ยวมันน้ำปลาร้าเลย
โอ้ บ่ได้ยินเนาะบ่ได้ยิน
นี่ใช่ไหม
ก็ยังว่าโทรศัพท์สัญญาณเรามันตึ๊ดตึ๊ดตัดตัด
กินข้าวก็ได้กินบุญก็ได้ ทีนี้เราปลาดุกปลาดุก
เออเออ
ใช่ข้าว
ไปใส่เบิร์ดไป
ท่านยังสู่อยู่นี่ยืนโจ้อยู่
รองเท้าเสื้อ
เอ่อไอ้ใหญ่เฮาไอ้เสครับอืม
กินน้ำจีน
ในลาบปลาดุก
แซ่บบ่ครับไอ้เจไอ้เส
ซ้ำเลย
โอ้นั่น
แซ่บครับ
ครับอืม
ตัวบ่มีสิ
ข้าวยาย
แซ่บพอหิวเลย
ฮะ
หิว
เออมีส่วนมีส่วนครับ
นี่นี่นี่ผมจะ
จ้า
หิวมันก็ต้องแซ่บ
แซ่บ
ไปซื้อดิ
อ่าครับ
ไปตู
อ่ะ ก็
คนละร้อย
ก็อยากอยากบอกกับทุกคนว่าหลายสำหรับความเป็นห่วงนะครับ
กินหลายค่ะ
อืม เป็นตาแซ่บอีหลีเด้อพี่น้องอีหว่าโอ้ย
มาเด้อมาเด้อ
เพราะว่าเป็นจะแซ่บแซ่บคัก
เอาคือว่าสิบ่โทรหาเขา
อืม
มื้อแห้งแซ่บครับ
พุ่นน่ะ
เออเพราะว่าเป็นจะแซ่บแซ่บคักๆเลย
มื้ออื่นบ่ ย่างลิ้นบ่หรือจั่งใดมื้ออื่นผมโอ้เสียดายเนาะข้าวเช้าต่อดึกโอ้ยบ่ได้อยู่อ่ะก็บ่เป็นหยังครับ
แล้วก็เป็นประสาทอีก
มีเมนูหยัง
ขนมจีนน้ำยาไก่แซ่บปลาดุก
นี่นะใกล้ๆนี่พอสิพอสิไปเผาร้านถิ่มว่ะ
ฟังน่าจะไปเผาล้านมัน
เออก็นั่นแหละพ่อสิไปเผาร้านถิ่มว่ะ
ตัดได้ใจต้องถึงในช่วงนี้
ปื้อ
ใจว่าถึงนี่ครับตัดได้ครับอาจไม่ติดหัวแตกเลย
คันหัวล้านคือพ่อนี่ตัดบ่ได้นะ
หนาขนาด
ครับก็ตลบขบขันไปเนาะครับ
ว่ายังนะ
ไปต้องมีเพื่อน
กินข้าวแล้วก็มีการตลบขบขันไปนะครับก็บ่ได้ซีเรียส
ผู้บ่าวเลยนะคือ
ไปซื้ออย่างบัว
ครับก็พี่น้องก็
ไปทางไหนเลยผู้บ่าวอ่ะ
ได้เงินหกพันเอามาฝากแล้วป่าหาพันเอาไปใส่พันหนึ่ง
สวัสดี อ่าพี่น้องทุกคนนะครับ
อืม
เอฟซีทุกคนหรืออ่าใครเนาะ
เออเห็นมาละลูก
ไปทางไหนเลยผู้บ่าวผู้
โทรหา
ให้มันเปิดให้เบิ่งตี
บ่าวเมืองไหนไปเนี่ย
ได้ทีละหกพันเจ็ด็พัน
ก คืออ่า
เอามาฝากมัน
ที่ผมถ่ายไปก็เป็นเป็นเป็นการกินกินข้าวนะครับ
เอามาฝากมันหาพัน
หรือว่าทานอาหาร
อ้าย อ้าย
นะครับ
พอแล้วนั่งอิ่มแล้ว
อืมครับเดี๋ยวผมปิดคลิปอ่า
นี่รูปน้องน่ะส่งไปให้ดูน่ะ
เป็นการกินข้าวทานอาหารนะครับ
รูปหลานน่ะ
อยู่บ้านอ่าพี่เสแล้วก็บ้านอ่าอาจารย์พรนะครับ อยู่บางปะอินอยุธยานะครับ
ท้ายซอยอินโดค่ะ
ก็
ได้ยังกิน
อาจารย์เพิ่นก็เป็นอ่าเจ้าของหอแหละครับเป็นเป็นกันเองครับ อยากหยังเฮ็ดเฮ็ด
เจ้าของรอเจ้าของหอกันรว
แต่ยังว่า แมนแต่ยังว่าไล่มันบ่ค่อยได้ยินไม่ได้เจี๊ยบ
ยรวย รวยคักรวย
อืม
เราเมาได้นี่
แน่แหม
ครับ
รวยแบบว่าทั้งทั้งทั้งน้ำใจทั้ง
รวยเนาะ ครับ อ่า
เว้ย
ทั้งสินนั่นแหม
เว้ยเราขาวไปแล้ว
รวยรวยอย่างเดียวบ่พอรวยน้ำใจพร้อม
พอใจจอยมาอยู่นี่
รวยน้ำใจพร้อม
นะครับ
รวย
อ้วน
รวย
ครับ
เงินรวยน้ำใจทำ
คักรวยแน่เลย
อืม
กับข้าวก็อร่อย
เลี้ยงหอจนว่าจา
ไป
อร่อย
ไงเพิ่นก็เลยพากันเว้ากันเสียงดัง
กว่าจากว่าจะจอยสันแหม
แม่นครับ
อ้วนบักคัก
ลูกพอมาใจจอยดำๆอ้วน
จากว่าจะจอยดำๆไม่อ้าย
ก็ตามนี้เนาะเนาะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยว
โอ้ปล่อยเขาเถอะแม่เจ้าจะไปซีเรียสเดี๋ยว
มาอยู่หอนี้อายุสี่เอ่อ
สำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้
บอกหลายเทื่อแล้ว
น้ำหนักสี่สิบสองพออยู่ไปอยู่มาห้าสิบ
อ้าย ไผมาอยู่หอเนี่ยอ้วนทุกราย
บอกไป เจ้าสิไปคิดเฮ็ดหยังล่ะ
ไผมาอยู่รถหอเนี่ยบ่มีว่าง
เหลือเหลือ เหลือมา
อ้วนเบิดทุกรายเลยไผมาอยู่หอเนี่ย
ครับ ก็
เดี๋ยวก็เป็นอีกยากอีก
ก็ขอขอบคุณ
แมนจ้ะ
ขอขอบคุณคุณข้าวและขอบคุณอาหาร
อืม
อ่าแล้วก็คนที่เฮ็ดอาหารนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ที่ผม
อ้วนบักคักไผมา
มันก็ยากคือ
มานะครับ
อยู่หอเนี่ย
ไก่คือเก่าล่ะแม่
อ่า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
เจ้าสิไปซีเรียสนำเขา